หุ้นSawad ลง 15% เส้นงบไตรมาส 4 ต่ำคาด ล่าสุดศรีสวัสดิ์ได้มีการรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วออกมาแล้วนะครับกำไรอยู่ที่ 1,224 ล้าน แต่กำไรตรงนี้เนี่ยนะครับไอ้ 1,200 ล้านตรงนี้มันต่ำกว่าที่โบรกเกอร์คาดก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยนะครับราคาของตัวศรีสวัสดิ์เนี่ยมีการเทลงมาล่าสุดติดลบไปประมาณ 15% เรามาดูกำไรของศรีสวัสดิ์ที่ผ่านมาสิครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับคือดูตั้งแต่ตอนปี 63 นะครับปีนั้นมีโควิดถ้าจำกันได้กำไรอยู่ที่ 4,500 ล้าน พอปี 64 นะครับกำไรยังเติบโตได้อยู่นะครับประมาณ 4,700 ล้าน พอปี 65 กำไรเนี่ยเริ่ม drop ลงมานิดนึงนะครับไม่ได้เยอะนะครับ drop ลงมานิดเดียวเหลือที่ 4,400 ล้าน พอปี 66 กำไรกลับมาโตได้อีกครั้งหนึ่งเป็นประมาณ 5,000 ล้าน อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดี พอปี 67 กำไรจริงๆก็ไม่ได้ลดลงนะครับปี 67 ถ้าเทียบกับปี 66 เนี่ยกำไรโตขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าในตลาดหุ้นเนี่ยความคาดหวังมันมีราคาด้วย คือนักวิเคราะห์เอ่ยนักลงทุนเอ่ยก็คาดหวังว่าปี 67 สวัสดิ์จะทำได้ดีกว่านี้ ไตรมาส 4 ที่ประกาศออกมา 1,200 กว่าล้าน น่าจะทำได้ดีกว่านี้ แล้วพอผลปรากฏว่าประกาศออกมาแล้วต่ำกว่าคาด ราคาก็เลยมีการขยับปรับตัวลงนั่นเองครับ มาดู ROE นะครับล่าสุดอยู่ที่ 16% นะครับก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ อัตรากำไรสุทธิ 24 เกือบ 25% ดูดีมากๆเลยนะครับ PE โอ้โห อยากจะขยี้ตาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้สวัสดิ์เทรดกัน PE 12 เท่าเองเหรอ 12 เท่าคือคำว่า 12 คือไม่แพงนะ คือเมื่อก่อนสวัสดิ์เนี่ยเทรด PE สูงกว่านี้อาตีว่าระดับ 20 เท่านะครับ 17 18 เท่า 20 เท่า 20 เท่าบวกลบ แต่ตอนนี้ล่าสุดเหลือเพียง 12 เท่านะครับ 12 เท่านี่ต้องบอกได้เลยว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับตัวสวัสดิ์ทีนี้ราคาที่ปรับตัวลงมาล่ะ เอายังไงดี คือสวัสดิ์เนี่ยโอเคนะครับ หลังจากที่ตลาดหุ้นปรับตัวลงมา สวัสดิ์ก็ไม่ได้แข็งกว่าตลาดแต่อย่างใด ก็ปรับตัวลงตามตลาดมาเลย แต่ตอนนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสวัสดิ์เนี่ยนะครับมันก็ต้องบอกว่าตอนนี้แนวโน้มขาลงนะครับของเขาที่เคยลงมาโดยตลอด ตอนนี้ดูเหมือนว่า มันจะหลุดแนวรับขาลงไปแล้วด้วยซ้ำตอนนี้สวัสดิ์หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับคือถ้าเราดูเนี่ยสวัสดิ์เนี่ยมันลงนะครับมันลงช่องนี้มันลง channel นี้เห็นไหมลงมาแบบนี้ลงมาแนวรับเด้งขึ้นแนวต้านลงมาแนวรับเด้งขึ้นแนวต้านแต่วันนี้ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมันหลุดแนวรับลงมา แนวรับที่เคยเอาอยู่มาตลอดก่อนหน้านี้เอาไม่อยู่ซะแล้วทีนี้แนวรับต่อไปของสวัสดิ์เนี่ยบอกตรงๆว่าอยู่บริเวณประมาณ34 บาท ตรงนี้ไม่ควรหลุดด้วยประการทั้งปวง เพราะถ้าเกิดว่าหลุดลงไปเนี่ยในเชิงทางเทคนิคมันจะดูไม่ค่อยดี แล้วปัจจุบันตอนนี้เราก็อย่าลืมนะครับมันมีคนเทรดที่มันชื่อว่า robot หุ่นยนต์อะไรเนี่ยเวลามันเกิดสัญญาณขายเนี่ยมันเทขายกดขายกันทุกราคา เพราะฉะนั้นแล้วศรีสวัสดิ์ดูดีๆนะครับบริเวณ 34 คือจุดตัดสินใจราคาเหมาะสมล่าสุดไปเช็คมาอยู่ที่ 42 บาทครับ